มะลิ มาละ อยู่ไหนนี่ เร็วเร็วเร็ว มา กินนมหมดก่อนนะเนี่ย เร็วเร็วมา กินเลย อ่ะ กินก่อนเลย เร็ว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  เข้ามา อยู่ไหนน่ะ อ่ะ นม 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 นมหวานของยาย ฝากมาให้ นี่ เอานี่ กินนี่ อ่ะ หลายๆ นมหวานๆ แซ่บๆ เนี่ย มีฝอยทองจะได้อ้วนๆ เอาพี่กีกินด้วย มาดิมา มากินนำกันนี่แล้ว เอาเนี่ยไป กินดีๆ กินดีๆ เนี่ย ให้ดูนางเรียกมา มา กินหมดแล้วเนี่ย นะ ไป กินข้าว กินข้าว กินข้าวเสร็จต้องมีหนม เดี๋ยวเอาข้าวมาให้อีก เพราะว่าข้าวต้องต้มไว้ ก่อนที่จะออกไปข้างนอกต้องมีข้าว จะได้อิ่มๆ กิก็กินได้ด้วยนี่ ไก่ก็กินได้ด้วย มา อึ๊บ โอ้ ต้มใส่เลือดเป็ดนั่นเอง น้องชอบกิน เห็นไหม มะลิ มะละ ลักกี้ชอบกินอาหารแบบนี้ ต้มมีน้ำกุกกิกกุกกิกนิดนึง เอา ไปกินด้วยกัน กินแล้วจะได้นอน อย่าออกไปข้างนอกเด้อ กินดีๆ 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 มีเยอะบ่ต้องแย่งกัน นะ กินหลายๆ บ่ต้องแย่งกัน มีหลาย ต้มไว้ให้นี่ อันนี้ก่อนจะออกไปขายของนะเนี่ย ก่อนจะออกไปข้างนอก ให้กินอีกหนึ่งรอบ จะได้นอนพักผ่อนกัน นี่เห็นไหม นี่อันนี้มะละ มะลิ เห็นป่ะเนี่ย ไป ไป กินดีๆ ไป มีเยอะ มีเยอะ กินให้อิ่มเลย เดี๋ยวของพี่โถข้างนอก พี่โถก็ต้องกินเด็กๆ มะลิอิ่มแล้ว นี่ไก่ของเราก็ยืนอยู่นะมัน คนนะ ไปกินด้วยกัน กินด้วยกัน กินดีๆ ไก่มากินด้วยเด้อ เข้ามา มาเนี่ย ไป ไป เข้าไปกินด้วยกัน ไปแล้ว เอา อร่อยไหมพี่กิ กิอร่อยไหม กินจะได้หลับๆ นอนหลับพักผ่อนกัน มีเยอะ มีเยอะ ไม่ต้องแย่งกัน มีหลาย มีเยอะอยู่ มีเยอะ ผักกินด้วย ผักก็มีอะ ผักบุ้งนะ ฮะ อิ่มแล้วมั้ง มาดิ อิ่มแล้ว ตาเหยียดๆ แล้ว อยากนอนแล้ว บางช่วงนั่นนะ ดูแล้วนางคงจะง่วงนอน โอเค ไปแล้วพี่ๆ ทุกท่าน เจอกันตลาดเด้อ